สวัสดีครับ เย้ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Battle Cat นะครับ หรือเรียกไทยๆก็ The Battle Cat เรียกแบบฝรั่งก็ The Battle Cat ประมาณนี้ครับ Cat ใส่ตัว S ด้วยนะ เพราะมันมีตัว S โอเค ก็ไม่ต้องพูดมากอะไรนะครับ เราก็ไปเล่นกันเลยครับผม โลโก้ก็จะเป็นหน้าแมว อย่างเงี้ยแหละครับ มาครับ ตอนแรกนะครับ ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเริ่มมาถึงนี่ก็เป็นคล้ายๆเป็นแผนที่นะครับ แล้วก็มีเขียนตรงนี้ว่า Korea ก็คือเกาหลีนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าอยู่ด้านใต้ ส่วนนี้น่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะครับ โอเคงั้นกด Attack เลย เฮ้ย จะดีเหรอ โจมตีเกาหลีเนี่ย โห ดีนะไม่โจมตีเกาหลีใต้ เอ้ย เกาหลีเหนือ ไม่งั้นโดนขีปนาวุธแน่กู เฮ้ย มีคนมาโจมตีเรา เฮ้ย นี่มัน อ๋อ คือแมว50 บาทในการใช้นะครับ โอเค งั้นเรากดที่แมว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ประมาณว่าเรียกแมวออกมานะครับ อ๋อ ต้องให้ถึง 50 นี่ 50 แล้วนะครับ ก็จะแบบว่ากดแมวออกมาได้นะครับ อันนี้คืออะไรอะ่ะ ลองคลิกดู อ๋อ อันนี้เป็นเลเวล2นะครับ นี่มาดูการโจมตีของแมว ศึกสงครามแมวเหมียว มาเลย โจมตีมันกัดมันกัดมัน โอ้โห แล้วดูแมวเรานี่ตัววงกลมนะครับ เหมือนโดเรมอน อ๋อ นี่ไง เวลนะครับ โอเค เพิ่งจะมาสอนเนี่ยนะ เราต้องถึง 80 นะครับ ถึงจะซื้อเวล ส่วนตรงนี้ 50 ซื้อแมวนะครับผม โอเค เอาเวลดีกว่า เวลน่าจะสำคัญนะครับ ผมว่าอย่างนั้นนะ โอเค จากนั้นปล่อยแมวครับ อีกตัวหนึ่ง เยี่ยมไปเลย ซาร่า กัดไป กัดไป งับ เฮ้ย มันบอกว่า Fire the cat cannon นะครับ โอเค โอเค คือถ้าแบบว่ามีตัวที่เกินเขตเนี่ย หรือเปล่า เราจะสามารถยิงไอ้ตัวนี้ได้นะครับ หรือเปล่าวะ โอเค ไหนไหนลองใช้ดู อ๋อ นี่ไง โอ้โห ใช้เปลืองว่ะ สิ้นเปลืองนะครับ มันต้องแบบว่ามาถึงเขตเลยเมื่อกี้ นะครับผม โอเค ใช้เปลืองมาเลยนะฮะ <laughs> มากัดปราสาทกันเถอะ ปราสาทสีแดง ธงสีแดง ไม่ใช่ปราสาทสีแดง ธงสีแดง กัดไป กัดไปเพื่อน โห แมวเรานี่เยอะมากครับ รู้สึกว่าตอนนี้นี่สูสีกันมาก แต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ ผมว่าฝั่งนู้นเสียเปรียบ แต่ฝั่งเรานี่ยังไม่ลดเลยนะครับ โอเค แต่เป็น มอเตอร์ไซค์ ยังไม่ลด ยังไม่ลด รถก็มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถ ช่างมัน ช่างมัน เรามาเล่นดีกว่านะฮะ ดูปราสาทเขาใกล้จะแตกแล้วครับ จะแตกไหมใกล้แล้ว อีกนิดเดียวเอง ดูดิ 20 แล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เรียบร้อย ชนะนะครับผม Victory เลยนะฮะ เรียบร้อยได้มา1,000 EXP นะครับ เย้ ชนะแล้วทุกคน โอ้โห ตอนนี้มันบอกว่า item shop ได้เปิดแล้วนะครับ โอเค เกมนี้นี่เป็นแบบมีให้ซื้อของใช่ไหมเนี่ย นั่นไง อันนี้คือเป็น Cat Bed นะครับ โอเค กดโอเคไป อันนี้คืออะไรเนี่ย ตาประทับตีนแมวนะครับ <laughs> ตาประทับตีนแมวเพื่ออะไร มีให้อัปเกรดทุกคน ตรงนี้คืออะไรไม่รู้เป็นแต่มันเขียนว่าอัปเกรดนะครับ มันบอกว่า new อะไรอะ tank cat เฮ้ยมันมีให้เราซื้อด้วยเหรอ เนี่ยมีให้อันนี้อัปเกรด อันนี้ซื้อ ซื้อได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะทุกคน โอ้โห อัปเกรดนี่ อัปเกรดนี่ เพราะมันเป็นแมวที่เราต้องใช้นะครับ ส่วนอันอื่นนี่ อ๋อ นี่ไง XP อ๋อ มันใช้ XP ในการซื้อ XP นี่เหมือนตังค์ปะวะ เออ น่าจะตังค์ของเกมนี้แหละมั้ง มี store ด้วยครับ store คือร้านค้า ดูซิ มีให้เราซื้ออะไร ตอนนี้ตังค์เรามีอยู่0 บาท นะครับ0 บาท แต่เอ้ย แต่มันใช้นี่ซื้อไม่ใช่เหรอ มันใช้กระป๋องนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีตังค์อ่ะ เรายังซื้อไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรารู้ว่าตรงนี้เป็นร้านค้าแล้วนะ โอเค งั้นเราไปต่อเลยครับ มา ไม่ต้องพูดอะไรมาก เราไปโจมตีประเทศอื่นกันต่อเลย ตรงนี้คือเป็น unlock นะครับ คืออะไรวะ unlock อ๋อ lock item ปลดล็อก item นะครับ lock item the keep in the use อ่านออกแต่แปลไม่ <laughs> อ่านออกแต่แปลไม่เป็น ชีวิตกู อันนี้เรามาอยู่ที่ประเทศมองโกเลียนะครับ เราจะไปทัวร์โลกกันนะฮะ เราอยู่ที่มองโกเลีย เราจะโจมตีประเทศนี้กัน มาดูซิว่าจะสำเร็จกันหรือเปล่า The battle begin นะฮะ โอ้โห ได้เวลาเริ่มแล้วครับ มาครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นนี่เป็น เอ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย ถ้าทางจะมีควันออกมาด้วยนะครับ เราปล่อยข้าศึกออกไป ปล่อยทหารของเราออกไปนะครับ เลือดของต่างฝ่ายก็มีต่างละพันนะครับ เลือดของป้อมนะครับ อัปเกรดตัวละครก่อนครับ ตอนนี้เรามีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือ 100 บาทนะครับผม แต่ว่าเราน่าจะเอา 50หรือ100ดี100เลยดีกว่านะครับ เอา100ไปเลยนะครับ ดูซิตัวนี้จะดีขนาดไหน โอ้โห นี่มันแมวยาว นี่มันแมวยาว นี่แมวหรือเรือหางยาวเนี่ยฮะ โอ้โหโคตรยาวเลยครับณตอนนี้ ปล่อยตัว 50 ออกไปเลยครับ โอ้โห ปล่อยไป ปล่อยไป โอ้โห กัด โอ้โห ดูท่ากัด เหมือนหักไส้กรอก <laughs> โอ้โห ท่ากัดนี่แบบว่าน่ารักมาก อุ้ย อันนี้มันงูไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ไม่ใช่แมวแล้วนะมันงูชัดๆนะครับ เดี๋ยวเรารออีก 80 นะครับ เอาเวลดีกว่านะครับผม ลองดูลองดู 80 ดูซิจะได้เวลหรือเปล่านะ มาได้เวลแล้วครับ ตอนนี้เวล3นะครับผม เรานำไปแล้วครับณตอนนี้ ปล่อยไปอีกตัวครับ รอ 120 นะครับ เราจะค่อยอัพเวลนะครับผม มาดู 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 โห ตอนนี้ไอตัวไส้กรอกเราไปไกลแล้วครับ อัพเวล อัพเวล อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ ปล่อยตัวนะครับ ตังเหลือแล้วก็ปล่อยตัว มีตังเยอะแล้วก็อัพเวลนะครับ ปล่อยตัวครับ ปล่อยยาวๆเลยโหตอนนี้นี่แบบว่าบ้านมันโดนโจมตีแล้วนะครับ เอาไส้กรอกออกไป ไส้กรอก ไส้กรอกออกมาแล้วนะฮะ ไส้กรอกออกมาแล้วครับ โห แต่รู้สึกว่าเครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยนะเพราะว่ามันแบบ มันแพ้เราแน่นอนนะครับ งานนี้ โห เราเวลตอนนี้เราเวล4เองครับ กัดไปเลยเพื่อน เอาให้เหลือศูนย์ให้มันไม่มีที่อยู่ ปล่อยไส้กรอกไป ไส้กรอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าไส้กรอก อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้น <laughs> กูคิดได้ไงวะเนี่ยคิดได้ไงวะไส้กรอกลูกชิ้นนะครับชื่อของมันนะครับผมคือมีทรงเป็นไส้กรอกเอียนึงก็เป็นวงกลมเป็นลูกชิ้นนะครับโอ้โหได้มา 1,300 XP นะครับ น่าจะเอาไปซื้ออะไรได้ใช่ไหมหรือว่าซื้อตัวละครนะครับน่าจะซื้อตัวละครได้เดี๋ยวคลิกที่อัปเกรดก่อนหรือเอามาอัปเกรดตัวละครดี ตัวละครเยอะใช่ว่าจะดีนะครับ เอาตัวนี้ละกัน Cat Cannon Attack นะครับ เราเอามาแล้วครับ แต่ว่า ถ้าจะอัปเกรดต้องใช้ 2,000 นะครับเอานี้ดีกว่าอัปเกรดตัวนี้เว้ยทำไมเราไม่อัปเกรดไส้กรอกช่างมันช่างมันนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดู mission นะครับคือภารกิจนะครับผมภารกิจอันนี้เฮ้ยมีภารกิจสำเร็จอันนึงแล้วนะครับจัดไปเอานี้เลย นะครับผมอันนี้คือจะเป็นแบบว่า Clear Japan in Battle Cat Rising โอเคโอเค คือที่โอเคคือไม่ได้แปลได้นะแปลไม่ได้นะ <laughs> โอเคผมขอโทษที่ผมโง่อังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะพยายามศึกษาตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ประเทศจีนเอ้ยไม่ใช่อยู่ในประเทศจีนแสดงว่าอยู่ใกล้ไทยเลยสินี่ไงภาคเหนือของไทยเนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงนี้นะครับโอ้โหเยี่ยมดิ Attack เลยมาเรามา Attack China กันเถอะใหญ่ใหญ่โตมากครับประเทศจีน มาเดี๋ยวเวลาโจมตีแล้วโอ้โหนี่เป็นกำแพงเมืองจีนนะครับอ๋อมันจะเอาประมาณว่าเป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่สำคัญของประเทศนั้นน่ะคือเป็นที่หลักอะไรวะ แป๊บนึงผมขอคิดกันนะคือเป็น อนุสรณ์หรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะช่างมันเป็นแหล่งของที่นั้นที่เป็นที่สำคัญอย่างเช่นประเทศไทยก็อาจจะเป็นเสาชิงช้าผมไม่รู้นะว่าเกมนี้จะใช่เสาชิงช้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าประเทศจีนนี่เป็น นี่เป็นกำแพงเมืองจีนนะครับก็ดังๆอ่ะที่ดังๆอ่ะประมาณนั้นแหละแต่ว่า ประเทศไทยต้องดูครับว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นวัดพระแก้วเพราะว่าวัดพระแก้วมันก็เป็นที่ที่คล้ายๆกับเป็น ผมคิดคำนี้ไม่ออก เป็น item rare <laughs> ไม่ใช่ item rare เป็นที่ rare เป็นช่างมันทุกคนเรามาดูกันดีกว่าครับโอ้ตอนนี้กัดกันหน่ำมากครับเอาไส้กรอกออกมานะฮะไส้กรอกก็เดินออกมากับลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนี่มีหลายอันมากครับลูกชิ้นนี่กัดกับงูนะครับโอ้โหกัดกับงูลูกชิ้นนะครับเอาเวลเอาเวลเอาเวลตอนนี้เวล4แล้วครับผม โจมตีมาไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ตอนนี้หนักหน่วงมากหนักหน่วงมากแมวกัดกันนะครับต้องทำเสียงแมวกัดกันด้วยแมว แมว <laughs> ประมาณนี้ใช่ไหมเอาไส้กรอกออกมาครับรู้สึกว่าไส้กรอกเนี่ยจะเป็นสายแทงนะครับผมเท่าที่อ่านมาเมื่อกี้นะ ผมเห็นผ่านๆนะน่าจะเป็นแทงมั้งเห็นมันบอกว่า cat tank หรือ tank cat อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ปล่อยไปครับปล่อยไป รู้สึกว่าเราจะถล่มเมืองจีนได้แล้วดูใกล้แล้วใกล้แล้วปล่อยลูกชิ้นครับลูกชิ้นลูกชิ้นออกมาแล้วโอเคตอนนี้ใกล้แบบว่าเอาไส้กรอกออกมา ใกล้จะถล่มเมืองได้แล้วครับอุ้ยถล่มได้แล้วเอาเหลือศูนย์ไปเลยเอาให้เหลือศูนย์ไปเลย เอาศูนย์ไปเลยเพื่อน โห กัดไปเลยครับเอาให้ศูนย์เหมือนคะแนนเลยครับเหมือนคะแนนสอบ <laughs> คนละอันกันไม่ใช่ไม่ใช่นะ มาเลยมาเลยตีไปตีไป กัดไปครับเอาให้เหลือศูนย์กำแพงเมืองจีนนี่ก็เลือด1,000นะครับของเรานี่ยังไม่ได้สะกิดเลยยังไม่มีใครสะกิดได้เลยครับโอ้โห แล้วตอนนี้นี่แบบว่าชุลมุนกันมากครับสุดยอดเลยอ่ะ โอเคอันนี้เราคงไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามันแบบว่า มันเข้ามาไม่ได้อ่ะ เลเวล6เลยครับผมเอาไปเอาแบบสุดยอดเลยนะครับปล่อยลูกชิ้นมาลูกชิ้นเดินมาแล้วนะครับแต่ว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยโจมตีได้แล้วมั้งเนี่ย โอเคใกล้แตกแล้วอีกนิดเดียวแตกเรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อยครับได้มา 1,600 XP นะฮะสุดยอดเลยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากงานนี้ครับคือแบบชนะแบบง่ายดายนะฮะเฮ้ยมีการอัปเกรดด้วยนะครับเรามาดูอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดนั่นก็คืออัปเกรดตัวละครเอาอัปเกรดไส้กรอกดีกว่านะครับเนี่ย Tank Cat เนี่ยเห็นไหม Tank Cat นะครับอุ้ยมีนิวด้วย อุ้ยนี่มัน Axe Cat นะครับผมก็คือเป็นแมวถือขวานนะครับผมโอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้อัปเกรดเลยอัปเกรดไปแล้วครับโอ้ตอนนี้ทีมเรานี่แบบว่าสุดยอดเลยอะแบบน่าจะดีนะครับ น่าจะแบบว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้โอ้โหนี่ก็อวยเกินไปโอ้นี่ไงประเทศนี้นะครับที่อยากจะลองมานานแล้วนะครับคือเล่นไปไม่ถึง10 นาทีกว่าๆนี่บอกว่าลองมานาน <laughs> คือประเทศไทยนั่นเองครับมาดูซิว่าอนุสรณ์ของประเทศไทยนี่จะคืออะไรนะครับ ไอเทมของประเทศไทย นั่นไงเป็นคล้ายๆกับ JD นะครับของวัดพระแก้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับไม่ทราบเหมือนกันนะฮะน่าจะใช่นะครับผมน่าจะเป็นที่หลักคือเป็นคล้ายๆวัดนั่นแหละเป็นที่หลักนะครับ คือเป็นที่ที่สำคัญที่ที่แบบว่าคนพูดคนเห็นปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเป็นประเทศอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับเราอัปเกรดไอเทมก่อนเลยนะครับเอ้ยอัปเกรดเวลอัปเกรดเวล ปล่อยลูกชิ้นออกไป โอ้ยลูกชิ้นนี่กัดงูปิวเลยครับเมื่อกี้โอ้โหงูก็กัดเราปิวเหมือนกันนะครับเอาให้ถึง100เลยจะได้เอาไส้กรอกออกมานะครับไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก CP ไส้กรอก CP ออกมาเลยงานนี้ออกมาครับงานนี้ออกมาแล้วครับจากนั้นเราปล่อยลูกชิ้นครับลูกชิ้นตามมาทีหลังนะครับโอ้โหลูกชิ้นเดินมาแล้วอุ้ยเอาลูกชิ้นอีกอันนึงครับลูกชิ้นตัวเดียวนี่ไม่น่าจะไหวนะครับโอ้โหแต่ไส้กรอกตัวเดียวนี่น่าไหวอยู่เพราะไส้กรอกนี่เป็นสายแทงนะครับผมปล่อยลูกชิ้นไปอีกตัวครับโอ้โหสุดยอดเลยงานนี้เราให้80อัพเวลดีกว่า80อัพเวล80อัพเวล80อัพเวลนะครับผมอัพเวลไปเรียบร้อยแล้วครับณตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเรารอตัวขวานดีกว่าไหมตัวขวานนะอยากได้ตัวขวานนะอยากดูซิว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับเอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้โหตัวจิ๋วโอ้โห <laughs> ตัวจิ๋วนะครับตัวนี้โอ้เอาปล่อย200ไปครับดูซิจะโหดขนาดไหนจะโหดอย่างที่คุ้มค่าเอ้ยจะคุ้มค่าอย่างที่เอามาหรือเปล่าต้อง200เลยนะ แต่ลูกชิ้นนี่แค่50นะครับส่วนไอ้ไส้กรอก CP นี่แค่101นะครับ มาดูซิจะดีขนาดไหนมาดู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  โอ้ตอนนี้ครับเราปล่อยไส้กรอกมาแล้วครับไส้กรอกนี่ก็เดินมาตุ้มเตี้ยมนะเดินตุ้มเตี้ยมมาเลยครับ เอานี่มาดีกว่านั่นแหละโอเคเดี๋ยวรอ120อัพเวลดีกว่าครับไม่อยากโจมตีประเทศไทยเลยมันเป็นประเทศตัวเองอ่ะขอยอมแพ้ได้ไหมไม่อยากโจมตีเลยนะครับผมขอไม่โจมตีได้ไหมแต่ไม่ทันแล้วตอนนี้ข้าศึกเราโจมตีเรียบร้อยแล้วเหลือแต่รอให้เหลือศูนย์แล้วก็จะแพ้แล้วครับณตอนนี้เอาไส้กรอก CP ไปไส้กรอก CP ไปทำไมวะเดี๋ยวก็จะชนะแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วใกล้จะแตกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับประเทศไทย ไม่บ้านเกิดของฉันไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ตาย อย่าดูก่อนนี้มันมีกี่ประเทศผมคาดว่าน่าจะมีทุกประเทศ เท่าที่เดาๆเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเห็นไหมคือมันมีแบบหลายๆประเทศมากครับอาจจะมีทั่วโลกเลยก็ได้อาจจะมีสหรัฐอเมริกาหรือทั่วประเทศญี่ปุ่นอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะโอเคครับก็สำหรับเกมนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าใครชอบถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ที่ด้านล่างก็แล้วกันถ้าใครอยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ชอบมากๆกด Subscribe นะครับผมไปละทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับไปละทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ